สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ DD SKY WORLD หลังจากที่เราไปจองรถไฟฟ้ามาแล้วนะคะ แบมก็ไปทำเรื่องของหม้อ TOU มาแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะเขาอ่ะให้เรานะคะมาทำการเดินวงจรสองก่อน แล้ววันนี้ช่างก็จะมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวงจรสองนะคะ เดินยังไง ใช้อุปกรณ์ไหน แต่แบมจะบอกไว้ก่อนว่าแบมนะคะคุยกับช่างว่าก็คือเพิ่มขนาดสายไฟเป็น ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า แล้วก็ หม้อ TOU แล้วก็ทำการขอ
หม้อ TOU ขอที่ขนาด สามสิบทับร้อยนะคะ มาดูกันค่ะ อ่าแล้วตอนนี้นะคะช่างก็มาแล้วนะคะ พร้อมอุปกรณ์ที่เราตกลงกันไว้นะคะ อ่าแล้วแบมก็ไปขอไว้คืออ่าหม้อ TOU สามสิบทับหนึ่งร้อยนะคะ กับการไฟฟ้าสันกำแพงนะคะ อ่าพอไปขอเสร็จแล้วนะคะ แบมก็มาดำเนินการติดตั้งวงจรที่สองนะคะ โดยช่างที่แนะนำจากการไฟฟ้าเลยนั่นก็คือช่างวุฒินะคะ ช่างวุฒิเขาก็จะมาดูนะคะ แล้วก็มาถามความต้องการของเราว่าเราต้องการติดตั้ง ใช้อุปกรณ์ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็เลือกเป็นสายทองแดงนะคะ เบอร์ ยี่สิบห้า ค่ะ ก็ช่างวุฒิก็จัดของตัวเฟสดอปมาให้เรานะคะ พร้อมกับตู้สไนเดอร์นะคะ แล้วก็ main breaker ใช้สไนเดอร์เหมือนกันที่ หกสิบสาม แอมป์นะคะ แล้วเบรกเกอร์ลูกย่อยก็เป็นสไนเดอร์นะคะ อีกสามตัว แล้วก็ช่างวุฒิก็เดินตัวเสียบปลั๊กนะคะ ให้เราเพิ่มหนึ่งจุด นี่ค่ะ ก็มาดูที่ช่างเขาทำนะคะ ช่างคือใจเย็นมากๆแล้วการเดินนะคะ
เลยค่ะ
วงจรสองครั้งนี้แบมเลือกที่จะเดินเป็นการเดินลอยข้างบนนะคะ แล้วช่างก็จะมาสำรวจหน้างานก่อนนะคะ นี่ก็เริ่มนะคะ มีผู้ช่วยช่างหนึ่งคนนะคะ ตรงนี้ช่างคือใจดีแล้วคุยง่าย มาถึงการตอกหลักแท่งดินนะคะ
ตอกง่ายใช่ไหมคะช่าง
ตรงนี้จะเป็นสองขนาด สองจุดห้า นะคะ ที่ช่างเลือกให้นะคะ ตอนนี้ก็ทำการตอกก่อน โอ้อันนี้ถือว่าแบบ ช่างแบบแข็งแรงสุดๆเลยนะคะ แบมยืนดูช่างอยู่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตอกเสร็จแล้วนะคะ ช่างก็จะเดินนะคะ สายอ่าสายดินนะคะ จากตรงด้านข้างบ้านค่ะ เข้ามาตรงที่แท่งดินตัวนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แต่สำหรับของแบมนะคะ จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะว่าแบมเดินสายข้างบน แล้วก็มีการเจาะแล้วเก็บสายนะคะ ที่แบบช่างทำได้เรียบร้อยมากๆ งั้นแบมก็ขอจบการรีวิววงจรสองแค่นี้นะคะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วงจรสองของเรา ที่เหลือก็รอเจ้าหน้าที่มาตรวจแล้วเราก็ไปจ่ายค่าหม้อ TOU กันได้เลยนะคะ
ก็คือตอนนี้นะคะ เราก็ ทำวงจรสองเสร็จแล้ว แล้วก็ เจ้าหน้าที่มาตรวจแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบมจะไปการไฟฟ้าไปจ่ายหม้อ TOU นะคะ ไปกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แบมขอจบการรีวิวการเดินวงจรสอง และการขอหม้อ TOU เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการติดหม้อ TOU ของช่างกันต่อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ